ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสัญจิจะกัมมังอสัญจิจะกัมมังขมันตุเม อโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำการล่วงเกินแก่ผู้ใดทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีในภพชาติใดก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยกรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมามีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปาราทังขมัทเมภันเตอุกาสะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปาราทังขมัทเมภันเตอุกาสะขมามิภันเต ถ้าหากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระริยสงฆ์เจ้าบิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวรจะด้วยกายวาจาใจก็ดีขอได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยหากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดมาขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไปขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกันและหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนความพยาบาทความอาฆาตและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวรขอให้พ้นนรกภูมิพบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้นี่ จงเป็นเกราะแก้วกำบังกายข้าพเจ้า จากทุกโศกโรคภัยอุปอันตรายใดๆอย่าได้แผ่วผ่านแม้แต่เล็กน้อยผู้ใดมีจิตคิดร้ายคิดไม่ดีต่อข้าพเจ้าขอกลับร้ายกลายเป็นดีถ้ามีทิฏฐิอันหนาไม่สามารถกลับจิตกลับใจได้ขอความคิดนั้นกระทำนั้นกลับสู่ผู้คิดผู้ทำทุกประการตราบใดที่ไม่ ถึงซึ่งนิพพานความยากจนขัดสนใดๆขอจงอย่าได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติเถิด